ผักไชยาหรือคะน้าแม็กซิโก นิยมปลูกกันมากขึ้น เพราะมีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ มีฤทธิ์ทางสมุนไพร เป็นฤทธิ์เย็นครับช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ปลูกง่าย โตไว เก็บใบกินกันครับ ผักไชยายังมีชื่อเรียกอื่นๆอีก ตามนี้เลยครับ ผักโขมต้น ผักชายา ผักผงชูรส หรือต้นมะละกอกินใบครับ ลักษณะของต้นไชยา ต้น ใบ และยาง คล้ายกับต้นมะละกอเลยครับ แต่ต้นผอมกว่าเรียวกว่า จึงมีอีกชื่อเรียกหนึ่งครับว่าต้นมะละกอกินใบ ใบที่เอามากินนะครับ ควรรูดก้านใบหรือหั่นก้านใบออก เพราะก้านใบจะเหนียวนะครับ ใบไชยามีแคลเซียมสูงเช่นเดียวกับคะน้า ใบหม่อน ใบชะพลู ยังอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงกว่าผักโขมถึงสองเท่าครับ จึงมีสรรพคุณบรรเทาอาการของโรคต้านโรคได้ครับ มีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด ช่วยให้เลือดหมุนเวียนดี จึงลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจครับ เป็นแหล่งโปรตีนและแคลเซียมจากพืช ช่วยเพิ่มเติมโปรตีน ส่วนแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันครับ นอกจากสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้ว ยังมีโพแทสเซียมด้วยครับ สองอย่างนี้ช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ดี ช่วยลดความดัน ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไต โรคหลอดเลือดและโรคหัวใจครับ มีสารสำคัญที่ช่วยชะลอวัย นั่นคือสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้เซลล์หลอดเลือดและผิวหนังแข็งแรง จึงต้านทานต่อความเสื่อมและการถูกทำลาย เห็นผลได้ที่ผิวแข็งแรง ผิวสดใสขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจด้วยครับ สารในใบไชยา มีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบ ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการโรคไขข้ออักเสบได้ ยังมีธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงเลือด ช่วยลดน้ำตาลในเลือด จึงช่วยลดเบาหวานได้ครับ ใบไชยายังมีสรรพคุณช่วยบำรุงสายตา มีเส้นใยอาหารสูง จึงช่วยระบบขับถ่าย ทำให้ขับถ่ายได้ดี ลดโอกาสการเป็นท้องผูกครับ สรรพคุณใบไชยามากขนาดนี้รีบหาต้นมาปลูกกันนะครับ ปลูกง่ายเพียงตัดกิ่งหรือหักกิ่งไปปักดินก็โตแล้วครับ โตไวด้วย ใบเวลานำมาทำอาหารนะครับ รูดก้านออกก็ดีครับ เพราะก้านจะเหนียวหรือหั่นแยกก้านออก นำไปประกอบอาหารแบบผ่านความร้อนนะครับ จะเป็นเมนูผักลวกจิ้มน้ำพริก แกงส้มใส่แกงเลียง หรือผัดไข่ก็อร่อยได้ง่ายๆครับ ใบแก่หรือใบที่เหลือยังนำไปตากไปเป็นใบชา ดื่มได้สรรพคุณเหมือนเดิมครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มได้ที่ตัดสินใจครับ แล้วพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ